สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ วันนี้มีคลิปสั้นๆที่จะมาคุยกันนะครับ เป็นเรื่องราวของ Ring of Power หรือว่า The Lord of the Ring ฉบับซีรีส์ที่ Amazon Prime กำลังจะฉายในวันที่ สอง กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ที่กำลังอัดคลิปเสียงอยู่เนี่ย มีการปล่อยภาพออกมานะครับ จากเว็บไซต์ ไอ จี เอ็น ซึ่งภาพเหล่านี้นะครับ เป็นภาพของพวกออร์คที่จะไปปรากฏตัวอยู่ใน The Lord of the Ring นะครับ ในฉบับของซีรีส์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับ ช็อตต่อช็อตว่าเราเห็นอะไรในกลุ่มออร์คพวกนี้กันบ้างนะครับ อันดับแรกครับไปดูกันตรงนี้ อ่าภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่าดูจากหน้าตาแล้วน่าจะยืนยันนะครับว่ามันเป็นออร์คแน่ๆ ดูจากหน้าตาที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวของมันนะครับ ผิวสีซีดสกปรก มีหูที่แหลมนะครับแต่ว่ามันเป็นออร์คที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นออร์คที่ไม่ค่อยมีกล้ามนะครับ ตัวผอมๆ ดูตัวเล็กๆนะครับ แล้วจริงๆปกติแล้วถ้าตามเรื่องราวใน Lord of the Rings ฉบับนิยาย ออร์คจะสวมเกราะหนักนะครับ ไม่ได้สวม chainmail อันนี้จะเห็นนะครับว่ามันจะสวมเกราะห่วงโซ่ แล้วก็จะมีนะครับส่วนที่เป็นเอ่อ leather armor หรือว่าเป็นเกราะหนังอยู่บนตัวมันด้วยแถมตรงเอวนะครับ มันก็มีพันๆเป็นหนังไว้ด้วย เหมือนพันไว้ใช้แทนเสื้อผ้านะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาพออร์คที่ดูแปลกตานะครับ ดูผิดแปลกไปจากเวอร์ชั่นของปีเตอร์แจ็กสันที่เราเคยเห็นนะครับ แล้วก็อาจจะดูผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปนะครับ จากคำอธิบายของเหล่าออร์คที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นใน นิยาย Lord of the Ring นะครับ หรือว่าในเรื่องก่อนหน้านั้น เช่น The Silmarillion อะไรอย่างเงี้ย มันดูจะผิดเพี้ยนไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวช่วงท้ายยักษ์จะวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันอาจจะมีจุดที่ไม่เหมือนที่เรารู้จัก แต่ว่าน่าจะพอเข้าใจได้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คืออาวุธที่ออร์คเจ้าตัวนี้ใช้อะครับ ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นอะไร มีด้ามเป็นไม้นะครับ แล้วก็ปลายเป็น เอ่อ เหล็กนะครับ แหลมแหลมงองอ เอ่อ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อยากเห็นเต็มๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะบอกว่าเป็นขวานก็ ก็ไม่เชิง จะเป็นเคียวก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรอดูตอนซีรีส์ออกมาอีกทีนึงว่าหน้าตาอาวุธมันเป็นอะไรเป็นยังไงกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ภาพต่อไป อ่ะ ภาพนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ หน้าตาอย่างนี้มันเป็นออร์คแน่ๆ หูแหลม แต่ว่าเจ้าออร์คตัวนี้ก็จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ว่ามันสวมหมวกเหล็กนะครับ ซึ่งโอเคครับ เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปสำหรับออร์คนะครับ ที่จะสวมหมวกเหล็ก สิ่งที่ต้องชมเชยนะครับ งานแต่งหน้าเอฟเฟกต์นะครับ ไม่แน่ใจตรงนี้น่าจะเป็นงานแต่งหน้าที่ผสม ซี จี ลงไปด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น ซี จี ล้วนๆแต่ว่าภาพที่ออกมาค่อนข้างดูดีนะครับ ซี จง ซี ถ้าเป็น ซี จี เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเนียนขึ้นแล้วนะครับจากที่เราเคยเห็น ซี จี ในตอนตัวอย่างของ Ring of Power เมื่อหลายเดือนก่อนที่มันหน้าตามัน ซี จี มันดูลอยๆเหมือน ซี จี ทำไม่เสร็จอะแต่ว่าภาพนี้ค่อนข้างค่อนข้างออกมาดูดีนะครับแต่ว่ายังบอกได้ไม่ชัดเจนนะเพราะว่ามันเป็นภาพนิ่งอาจจะ render มาหนึ่งภาพให้มันคมๆก็ได้หรือว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่ ซี จี หรือเปล่ามันเป็นแต่งหน้าหรือเปล่าอันนี้ยักษ์บอกไม่ได้นะครับความรู้ยักษ์มีไม่มากพอแต่ว่าภาพที่ออกมาดูดีทีเดียวแหละนะครับหมวกเหมิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสีดวงตาหน้าตาเนี่ยโอเคแหละดูเป็นออกนะครับแถมถ้าเราดูนะครับตรงหลังคอก็จะเห็นมี ผมนะครับสี น่าจะเป็นผมเหมือนผมสีขาวๆกระหล่อมกระแหลมด้วยนะครับภาพนี้ดูดีเลยแหละมาดูภาพต่อมานะครับตัวนี้ก็ยังเป็นพวกออกอยู่แต่ว่ามีลักษณะหนึ่งของพวกออกนะครับที่เหมือนกันตั้งแต่รูปแรกเลยก็คือมันดูเป็นออกที่ตัวเล็กนะครับดูดูไม่สูงใหญ่นะ แล้วก็ชุดเกราะของมันนะครับที่ดูตรงนี้มีรูปของดวงตาด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันมันก็จะสื่อถึงดวงตาของเซารอนหรือเปล่าก็ต้องบอกว่านะครับในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เซารอนยังไม่ถูกตัดแหวนยังไม่ได้สูญเสียพลังอำนาจไปมันยังไม่เป็นลูกตาเพลิงนะครับฉะนั้นชุดเกราะอันนี้ยักษ์เดาว่ามันอาจจะเป็นตัวอะไรสักอย่างมากกว่าเพราะว่าถ้าเรามาดูครับตรงกลางๆของชุดเกราะมันเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนจมูกฮะและด้านข้างเหมือนมีดวงตาหลายดวงไม่ไม่น่าจะเป็นดวงตาเซารอนถึงออกในยุคหลังจะมีการใช้สัญลักษณ์เป็นดวงตาเซารอนแต่ว่ามันจะต้องเป็นลูกตาเดี่ยวๆฉะนั้นชุดเกราะเนี้ยมันอาจจะบ่งบอกถึง หน้าตาของสัตว์ประหลาดอะไรบางตัวหรือเปล่านะครับวัสดุที่เป็นชุดเกราะไม่แน่ใจส่วนหมวกเนี่ยครับมันมันดูเหมือนอ่าน่าจะนะครับมีของมีเขาอะไรอย่างนี้ด้วยอาจจะทำจากกะโหลกของสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้บอกไม่ได้เลยว่าเป็นที่ไหนน่าจะเป็น ป้อมสักที่หนึ่งนะครับเป็นป้อมค่ายอะไรสักที่หนึ่งแหละเพราะว่าเราเห็นมันเป็นปูนผสมกับไม้นะครับแล้วก็มีพวกออกถือคบเพลิงเข้ามาภาพนี้บอกตรงเลยว่าบอกบอกข้อมูลอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ ภาพต่อมา ภาพนี้ดูดีนะฮะ คล้ายๆกับเจ้าตัวเมื่อกี้แต่ว่าดูลักษณะแล้วมัน เป็นคนละตัวกันนะครับออกตัวนี้หน้าหน้ามันดูยาวๆนิดนึงหมวกมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับน่าจะเป็นกะโหลกของสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีการเอาเหมือนหัวลูกศรมาประดับด้วยหูแหลมๆอย่างนี้นะครับยังไงก็เป็นออก แน่ๆ ตัวหมวกเกราะมีเสริมนะครับ พวกวัสดุ คล้ายๆกับน่าจะเป็นโลหะนะ เข้าไปนะครับ เพื่อบังที่แก้ม แล้วก็ดูจากชุดเกราะของมันเนี่ย ก็เป็นเป็นเกราะนะครับ ที่เป็น leather armor เหมือนกันก็คือทำจากหนังนะครับ ภาพนี้บอกอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเอาจริงๆ ลักษณะรูปร่างหน้าตาของออคนะครับ ไม่ได้มีระบุไว้ชัดเจน ชื่อของออคยังมีไม่กี่ชื่อนะครับ ฉะนั้นอันนี้อาจจะเดาไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันมันเป็นออคตัวไหนหรือว่ามันเป็นเรื่องใน ช่วงไหนนะครับ ภาพถัดมา ก็จะมีลักษณะของ ออคอีกนั่นแหละครับ อาวุธชุดเกราะคล้ายๆกัน มี chainmail ด้วยซึ่งซึ่งตรงนี้ครับ ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วถ้าจากเรื่องราวในนิยายเนี่ยออคจะไม่ได้สวม chainmail นะครับ แต่ว่ามันจะสวมเป็น heavy armor เป็นพวกเกราะหนัก แต่ว่า chainmail อันนี้มันก็ดูแบบกระรุ่งกระริ่งนะครับ อาจจะเป็นสิ่งของที่ชิงมาก็ได้ แต่ก็เห็นเหมือนเดิมครับว่าเกราะก็ใช้เป็นเกราะหนัง หมวกก็เหมือนเป็นเป็นเป็นกะโหลกของสัตว์อะไรสักอย่างมากกว่านะครับ ถือคบเพลิงอยู่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามาที่ไหน แต่ว่าถ้าออคต้องถือคบเพลิงเข้ามาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเป็นที่ที่มืดมากๆแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วออคไม่ชอบแสงอาทิตย์ แล้วมันเนี่ยชอบที่จะรบในความมืด ฉะนั้นการมองเห็นในที่มืดของออคเนี่ยจะดีกว่ามนุษย์นะครับ ฉะนั้นถ้าถึงขั้นที่ออคจะต้องถือคบเพลิงเข้ามาเนี่ย ต้องเป็นสักที่ที่มันมืดสนิทแน่ๆ ส่วนอันนี้นะครับเป็นภาพสุดท้ายที่มาจาก ไอ จี เอ็น ภาพนี้สวยมาก ภาพนี้เท่มาก แต่ดูจากการแต่งกายดูจากลักษณะท่าทางทุกอย่างแล้ว ต้องใช้คำว่าดูไม่สมกับเป็นออค เพราะว่าใช้เป็นมีดคู่นะครับ ถึงว่าลักษณะของมีดที่ใช้มันจะดูเป็นเอ่อเหล็กเก่าๆนะครับ ดูดูมีความเป็นออคอ่ะ แต่ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นออคนะครับ ที่ใช้อาวุธเป็นมีดคู่ส่วนใหญ่ใช้หอก ใช้ดาบใหญ่ใช้ขวานนะครับ นั่นคือออคสวมเกราะหนัก แต่ว่าเจ้าตัวนี้สวมสวมเสื้อผ้าที่เป็นผ้าเลย อาจจะเป็นตัวละครใหม่ๆ หรือว่าออคใหม่ๆ ที่สร้างมาสักตัวหนึ่งนะครับ ก็อาจจะบอกว่านี่เป็นออค assassin ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเอาชุดนี้นะครับกับมีดออกนะ แล้วไปสวมใส่ตัวละครอื่นนะครับ ยักษ์อาจจะนึกว่ามันเป็น อี ซี โอ มาจากเกมในตระกูล Assassin's Creed ก็ได้นะครับ ดูดูคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าตรงกลางมันมีมีชุดเกราะเข้ามาผสมบ้างนะครับ แต่ว่าภาพนี้มีมีสิ่งที่สังเกตอยู่นิดนึงครับ คือมันมีเงาที่อยู่ตรงไหล่ของเจ้าตัวนี้ครับ ด้านหลังเนี่ย มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นคนนะครับ ที่สวมหมวกเหล็กนะ แล้วยืนหันหลังอยู่ ตรงนี้ดูไม่ชัดนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเป็นเอลฟ์ก็ได้นะ ภาพนี้อาจจะเป็นการรบสักครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ นี่คือภาพทั้งหมดที่ ไอ จี เอ็น ปล่อยออกมา ทีนี้เมามาวิเคราะห์นะครับเรานะไม่ใช่เมาโทษทีเรามาวิเคราะห์กันนิดหนึ่งนะครับว่าเราเห็นอะไรนะครับข้อสังเกตแรกนะครับออคเกือบทั้งหมดที่เราเห็นในเรื่องนี้ตัวค่อนข้างจะผอมนะครับร่างกายไม่ค่อยจะกำยำล่ำสันเท่าไหร่ หลายๆคนมีปฏิกิริยานะครับกับภาพออคตรงนี้ว่าเอ้ยมันดูดูไม่ใช่ออคสักเท่าไหร่เลยนะไม่ใช่ออคที่เราเห็นไม่เห็นไม่เห็นเหมือนกับออคในเวอร์ชั่นของปีเตอร์แจ็กสันเลย ตรงนี้นะครับยักษ์จะบอกว่ายักษ์ว่ายักษ์พอเข้าใจได้นะเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของ Timeline Lord of the Ring ก่อนว่าในยุคแรกนะครับมันเป็นยุคที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยุคของจอมมารที่เป็นเจ้านายของเจ้าเซารอนอีกทีในยุคนั้นเขาบอกนะครับว่าออคเนี่ยจะสวมใส่เกราะหนักโล่เหล็กนะครับตั้งแต่การรบในยุคแรกๆนะครับการรบตั้งแต่ก่อนยุคที่หนึ่งอีกซึ่งในการรบในครั้งนั้นเนี่ยเอลเสียหายมากเลยเพราะว่าเอลมีแต่เกราะอ่อนแต่ว่าออคเนี่ยเต็มไปด้วยเกราะหนักนะครับอันนี้คือเรื่องที่เขาเคยเล่าเอาไว้นะครับซึ่งออคในที่ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะตัวผอมๆแล้วเนี่ยยังสวมเกราะนะครับเป็น chainmail ที่กระลุ่งกระลิ่งเป็น leather armor เป็นเกราะหนังสัตว์มากกว่าเราไม่เห็นภาพของออคที่ใส่เป็นพวกเกราะหนักเกราะเหล็กเลย ซึ่งอาจจะเข้าใจได้นะครับเพราะว่าในยุคที่สองมันเป็นยุคสมัยนะครับที่จอมมารตัวแรกถูกปราบไปแล้วเจ้าพวกออคเนี่ยก็ถูกกวาดล้างจนเหลือไม่เท่าไหร่ฉะนั้นในแง่ของออคที่ยังรอดชีวิตอยู่ยุทโธปกรณ์ของมันอาจจะไม่ดีเหมือนในยุคก่อนแล้วก็มันยังเป็นยุคนะครับที่เซารอนยังไม่ได้เรืองอำนาจขึ้นมาฉะนั้นยังไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็ได้อาจจะมียุทโธปกรณ์ที่ไม่พร้อมอันนี้เข้าใจได้นะครับส่วนต่อมาที่คนบอกว่ามันดูดูไม่เป็นออคเลยมันดูผอมๆนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆออคที่ผอมๆออคที่ตัวเล็กก็มีนะครับและในฉบับที่เป็นฉบับภาพยนตร์นะครับของปีเตอร์แจ็กสันที่เราเห็นออคตัวใหญ่ๆเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าถ้าอิงจากเรื่องราวนะครับใน Lord of the Ring นะครับเรื่องราวตรงนี้มันมีถูกเขียนเอาไว้นะครับใน Lord of the Ring เล่มที่สามในภาคผนวกซึ่งเป็นเล่มที่ทาง Amazon Prime เขาได้ลิขสิทธิ์ไปนั่นแหละมันมีเคยกล่าวถึงนะครับพวก Black Uruk หรือว่าอุรุกดำเป็นออคที่ถูกเซารอนปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาใหม่ให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมฉะนั้นใน The Lord of the Ring ฉบับปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยครับมันเป็นยุคที่สามเป็นยุคที่พวก Black Uruk มันถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาเยอะแล้วมันก็อาจจะเต็มไปด้วยออคที่บ้ากล้ามนะครับตัวใหญ่ๆหนาๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นถ้าเขาจะเล่าว่าออคในยุคที่สองมันเป็นยุคที่เพิ่งฟอร์มกองทัพขึ้นมามันเป็นออคที่หลงเหลือไม่มากยากลำบากไม่ค่อยได้กินอะไรนะครับกล้ามเนื้อก็เลยมีแค่นี้ก็ได้อันนี้ต้องไปดูนะครับว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไงอีกทีนึงส่วนตัวตรงนี้ยักษ์รู้สึกว่ายักษ์ยักษ์ไม่ติดนะมันอยู่ที่เขาเล่าเรื่องมากกว่านะครับแต่ว่าส่วนที่ยักษ์ติดจริงๆคือส่วนสูง อันที่จริงนะครับมันมันไม่ได้ไปยืนเทียบกับสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นก็เลยไม่รู้มันสูงหรือเปล่านะครับแต่ว่าจากภาพที่เห็นเนี่ยมันดูตัวไม่สูงซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าออกพวกนี้มันเป็นออกผอมๆตัวเล็กๆหมดเลยเนี่ยครับ เข้าใจได้ถ้ามันจะเป็นเผ่าหนึ่งนะครับแต่ถ้าออกมันจะตัวเล็กๆแบบนี้ทั้งเรื่องเลยเนี่ยอาจจะเข้าใจไม่ค่อยได้แล้วครับเพราะว่าจริงๆไม่ว่าเราจะยึดนะครับในตำนานไหนใน Lord of the Rings ก็ตามไม่ว่าจะยึดว่าออกคือพวกเอลฟ์ที่ถูกจอมมารตนแรกเอาไปทรมานจนร่างกายจิตใจบิดเบี้ยวออกมาเป็นออก หรือว่าออกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นเพื่อเลียนแบบเอลฟ์ก็ตามนะครับตรงนี้เราต้องเข้าใจด้วยว่าส่วนสูงเฉลี่ยนะครับของเอลฟ์เนี่ยมันคือประมาณแถวๆสองเมตรนะครับเอลฟ์บางคนสูงถึงสองเมตรยี่สิบ สองเมตรสามสิบนะครับเอลฟ์ผู้หญิงอย่างกาลาดีเอลจริงๆเธอสูงมากกว่าเมตรเก้าสิบด้วยนะครับเอลฟ์ผู้ชายส่วนใหญ่จะสูงเกินเมตรเก้าสิบทั้งนั้นนะครับเหมือนมนุษย์นะครับมนุษย์เอเชียเราค่าเฉลี่ยก็เมตรเจ็ดสิบกว่าอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้ามันเป็นสิ่งที่สร้างเลียนแบบเอลฟ์แล้วเนี่ยอาจจะตัวเล็กตัวผอมได้บางส่วนนะครับอาจจะตัวเล็กตัวเตี้ยตัวผอมได้บางเผ่า แต่ต้องไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่ามันจะเป็นออกในยุคแรกหรือว่าเป็นแบ็กอุรุกเนี่ยมันควรจะต้องตัวใหญ่นิดหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่ได้ทำใหญ่เวอร์มากแบบในเวอร์ชันปีเตอร์แจ็กสันเพราะว่าไอ้พวกนั้นเป็นแบ็กอูรุกนะครับมันออกเพาะพันธุ์มาหรือว่าเป็นพวกอุรุกไฮที่เป็นออกของซารุมานเนี่ยอันนั้นก็ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาฉะนั้นมันจะตัวใหญ่แข็งแกร่งล่ำสันเข้าใจได้ออกยุคนี้อาจจะตัวเล็กกว่าเวอร์ชั่นของปีเตอร์แจ็กสันก็เข้าใจได้แต่ว่าต้องไม่ใช่ออกตัวเตี้ยทั้งหมด ในภาพมันดูผอมไปซะหมดดูเตี้ยไปซะหมดคือยักษ์รู้สึกว่าส่วนใหญ่มันน่าจะต้องตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่ายังไงก็ตามครับเราไปรอนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่มันออกมาจริงๆแล้วเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับแต่ว่าอันนี้แค่ตั้งข้อสังเกตไว้เท่านั้นเอง ในเรื่องต่อมานะครับที่จะพูดถึงก็คือมันมีโปสเตอร์นะครับของ Empire ปรากฏออกมานะครับยักษ์ได้ภาพนี้มาสามภาพนะครับภาพแรกนะครับคือภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นภาพของนะครับกาลาดีเอลท่านหญิงแห่งแสงของเราถ้าดูจากภาพนี้นะครับก็ยังเจอเรื่องที่ยักษ์ตั้งข้อสังเกตไว้ในตอนที่เราวิเคราะห์ตอนที่ตัวอย่าง Lord of the Ring ออกมาเมื่อประมาณเดือนมีนานะครับว่า มันเกิดอะไรทำไมตัวของกาลาดีเอลถึงประดับดาวหกแฉกเต็มชุดไปหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วดาวหกแฉกมันน่าจะถูกใช้สำหรับเอลฟ์ในวงของเฟอานอร์เท่านั้นเพราะว่าตัวเฟอานอร์เนี่ยมันก็ก่อเรื่องก่อราวเอาไว้เยอะนะครับถึงว่าตอนหลังๆจะอภัยกันญาติดีกันแล้วแต่มันก็ ไม่น่าจะเอาดาวหกแฉกมาประดับเลื่อยเปื่อยขนาดนี้เพราะว่ามันไม่ใช่สัญลักษณ์ของของตระกูลเธอมันเป็นสัญลักษณ์ของอีกตระกูลหนึ่งซึ่งซึ่งเคยก่อเรื่องเอาไว้ให้เธอเธอเองก็โดนมีเรื่องด้วยนะครับข้อสังเกตที่หนึ่งข้อสังเกตที่สองคือเธอสะพายดาบอันใหญ่มาก ซึ่ง มันดูภาพแล้วครับมันมันดูไม่ใช่การาดิเอลที่เรารู้จักนะครับแถมไม่พอนะครับมาโฟกัสนะครับตัวตรงตัวหนังสือเหลืองๆตรงกลางด้านขวานะครับเขาเขียนว่า don't expect the same Galadriel นะครับอันนี้คือคำพูดนะครับที่น่าจะตัดมาจากบทสัมภาษณ์หนึ่งของมอร์ฟิตคลาร์กที่เล่นเป็นการาดิเอล เอ่ออย่าคาดหวังการาดิเอลเดิมๆ อันเนี้ยเป็นประโยคที่ที่อ่านแล้วห่วงมากๆเลยเพราะว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนะครับในยุคที่หนึ่งในซิลมาริเลียนที่เขาอาจจะไม่ได้ลิขสิทธิ์มาก็ตามหรือว่าเรื่องราวของกาลาดิเอลในยุคที่สามนะครับซึ่งซึ่งเป็นยุคในหนังของปีเตอร์แจ็กสันซึ่งทาง Amazon Prime ก็ได้ลิขสิทธิ์มาจากหนังสือเล่มเดียวกันเนี่ย มันมันควรจะเป็นกาลาดิเอลเดียวกันเพราะว่า ภาพของกาลาดิเอลไม่ว่าจะเป็นในนิยายนะครับต้นฉบับ Lord of the Rings เล่มไหนเนี่ยมันมันก็ไม่ได้มีระบุว่าเธอเป็นนักรบนะครับเธอเธอไม่ได้ออกมาร่วมศึกในการรบกับจอมมารตนแรกเลยนะครับแต่เธอจะขึ้นชื่อเรื่องความสุขุมเยือกเย็นความทรงภูมิปัญญามากกว่าเพราะว่าเธอเรียนรู้นะครับเรื่องราวต่างๆจากเทพีเมลิอันซึ่งซึ่งเป็นเทพนะครับเทพไมอาองค์หนึ่งจากอาณาจักรวาลินอร์ที่มาครองรักกับกษัตริย์เอลนะครับคนหนึ่งในยุคที่หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อเราก็เลยรู้สึกว่า มันก็ดูถ้าถ้าเราไม่ไปคิดถึง นิยายต้นฉบับนะ มันก็ดูเจ๋งดูเท่ดีแต่ว่า เอ่อมันดูผิดไปจากต้นฉบับค่อนข้างมากอันนี้เป็นสิ่งที่กังวลเพราะว่าจริงๆกาลาดิเอลเธอไม่ได้มีภาพเป็นนักรบเกราะหนักอะไรอย่างเงี้ยเธอเธอดูเป็นเป็นสายเวทมากกว่านะครับถึงจริงๆแล้วใน Lord of the Ring ในฉบับนิยายเนี่ยมันไม่เคยกล่าวถึงการการออกรบของเธอไว้อย่างละเอียดเลยนะครับก็รู้แต่ว่าเธอไปทำลายโดกุนดัวร่วมกับสภาขาวรู้ว่าเธอไปทำลายโดกุนดัวครั้งที่สองหลังจากจอมมารถูกปราบไปแล้วเพื่อกำจัดออกทั้งหมดแต่ว่ามันมันไม่ได้ถูกเล่านะครับว่าเธอเป็นนักรบสะพายดาบแบบนี้นะครับ เอ่อก็เลยห่วงนิดนึงว่าเออมันจะไม่ใช่การาดิเอลที่เรารู้จักหรือว่าไม่ใช่การาดิเอลตามตามต้นฉบับนิยายจริงๆแล้วล่ะ นะครับแถมดูภาพเธอตรงนี้ครับเธอดูเธอดูเป็นสาวน้อย เหลือเกินอะ โอเคแหละเอลฟ์มันมันไม่แก่ครับแต่ว่าเอ่อต้องไม่ลืมนะครับว่าการาดิเอลเธอไม่ใช่ไม่ใช่สาวน้อยฉะนั้น เอ่อมันควรจะต้องมีมาตรความสุขุมอะไรที่มากกว่านี้เพราะว่าจริงๆกาบราดิเอลแทบจะแก่ที่สุดแล้วนะครับในเอลฟ์รุ่นยุคที่สองที่สามนะครับเพราะว่าเธอเป็นเอลฟ์ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีดวงตะวันนะครับซึ่งซึ่งถือว่าเธออายุเยอะมากอายุเธอนี่หลักหลายพันปีนะครับในในเรื่องราวใน Ring of Power เนี่ยเธอเป็นแม่ยายของเอลรอนนะครับเธอเป็นต้องเรียกว่าเป็น คุณย่าอ่าเป็นคุณย่านะครับของกิลกาลัสกษัตริย์เอลฟ์องค์สุดท้ายกษัตริย์เอลฟ์ที่สู้กับซารอนแล้วถูกซารอนฆ่าตายหลังจากนั้นอิซิดัวที่เป็นลูกของกษัตริย์มนุษย์มาตัดแหวนซารอนนั่นแหละคนนั้นเนี่ยเธอเป็นยายนะครับ เอ่อเธอต้องบอกว่า เป็น น้อง น้องของปู่ อ่ะต้องใช้คำนี้นะฮะเป็นน้องของปู่ของกิลกาลัสเลยนะครับว่าอย่างนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยเธอเธอเธอน่าจะดูแบบดูมีความลุ่มลึกอะไรมากกว่านี้นะครับแต่ว่าแน่นอนแหละเราอาจจะต้องไปดู acting เธอตอนที่เธอเล่นเพราะว่า ภาพภาพเดียวมันอาจจะบอกอะไรไม่ได้แล้วก็เรื่องที่ยักษ์กังวลนิดนึงคือผมของเธอเพราะว่าผมเธอดูดูมันดูกระเซิงอ่ะ คือดูไม่มีออร่าในผมเพราะว่าจริงๆถ้าเอาตามเนื้อเรื่องใน Lord of the Ring เนี่ยผมของกาลาดิเอลนะครับจะต้องเป็นสีทองเหลือบเงินเพราะว่าเธอเป็นเอลฟ์ชาวเทเลลิที่ส่วนใหญ่จะมีผมสีเข้มนะครับและสีเงินผสมกับเอลฟ์ชาวโนนดอร์ที่มีผมสีเข้มแล้วก็ไปผสมกับเอลฟ์ชาววันย่าที่มีผมสีทองแล้วจากสิ่งที่ระบุข้อมูลเธอไว้คือผมเธอจะเป็นสีทองเหลือบเงินแล้วก็ซึมซับแสงนะครับของต้นไม้เทพที่เรียกว่าทวิพฤกษาแห่งวาลีนอร์ซึ่งถือว่าเป็นแสงที่พิสุทธิ์ที่สุดบนโลกนี้ ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เนี่ยยังเป็นแค่เศษซากบางส่วนที่หลงเหลือของทวีพฤกษาเท่านั้นเอง ฉะนั้นผมของกราดิเอลถ้าเราย้อนไปดูในเวอร์ชันปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยจะเห็นว่าทุกฉากผมเธอจะต้องแบบเปล่งปลั่งดูประกายดูมีออร่ามากขณะที่ภาพนี้ที่เราเห็นหรือว่าจริงๆย้อนไปภาพอื่นที่เห็นนะครับในตัวอย่าง Lord of the Ring เนี่ยก็ดูผมของเธอไม่ค่อยไม่ค่อยมีประกายสวยงามเลยซึ่ง อันที่ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับยังยังไม่อยากจะจะไปตำหนินะแต่ว่าตั้งข้อสังเกตให้ฟังเฉยๆว่า เอ่อมันอาจจะถูกทำ ซี จี ถูกทำอะไรให้สวยงามในเวอร์ชั่นของหนังก็ได้แต่อันนี้มันเป็นภาพนิ่งที่ออกมาเราก็ไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้ทำ ซี จี ตรงส่วนนี้หรือว่าจริงๆผมเธอมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องนะครับอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นตั้งเป็นข้อสังเกตไว้แล้วกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไปตำหนิเขาอะไรมากมายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันอาจจะเหมือนตัวอย่างมาเวลหรือเปล่าที่แบบอ้าว ในภาพตัวอย่างมีฮักเว้ยมาจริงไม่มีภาพตัวอย่างเป็นอย่างนี้เอ้ยจริงๆมันเป็นอีกอย่างนึงเขาสับขาหลอกหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ตั้งข้อสังเกตแล้วกันตอนนี้เราพูดได้สำหรับ ภาพที่เห็นเนาะ ภาพต่อมานะครับอันนี้น่าจะต้องเป็นภาพนะครับของคนแคระแน่ๆแล้วล่ะโอเคเรื่องคนแคระหญิงไม่มีเครานะครับอันนี้เราเราพูดกันไปละว่าเอ๊ะมันมันมีคนซูมภาพว่าอาจจะมีติ่งๆเป็นอะไรๆมาแต่ว่าแบบ ดูเกลี้ยงเกลาไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราเคยที่จะวิจารณ์กันไปแล้วภาพนี้นะครับแน่นอนมันจะต้องเป็นภาพถ้าไม่กษัตริย์ก็เจ้าชายของคนแคระแห่งคาซัดดูมแน่ๆนะครับแล้วก็คนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะถูก confirm นะครับว่าเป็นดูรินที่สี่นะถ้ายักษ์ถ้ายักษ์จำข้อมูลไม่ผิดนะครับก็คือ ถ้าไม่เจ้าชายก็กษัตริย์คนแคระคนหนึ่งแหละนะครับซึ่งภาพนี้ไม่ไม่ติดไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วเขาบอกว่านะมีมีส่วนหนึ่งที่ตัดจากบทสัมภาษณ์บอกว่า คาซัดดูม is unlike anything we have seen before คือคาซัดดูมเนี่ยจะไม่เหมือนอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนซึ่งอันนี้เห็นด้วยนะครับเพราะว่าคาซัดดูมในยุค ของ Lord of the Ring นะครับหรือว่า The Hobbit เนี่ยที่เราเห็นกันในภาพยนตร์หรือว่าจะอ่านจากนิยายเนี่ยมันเป็นยุคที่คาซัดดูมล่มสลายไปแล้วเพราะว่าบัลล็อกมันถูกขุดเจอนะครับคนแคระมันต้องหนีไปหมดคาซัดดูมก็เลยเป็นเมืองร้าง แต่ตอนนี้ครับใน Ring of Power เนี่ยมันยังเป็นตอนที่คาซัดดูมเนี่ยยังรุ่งเรืองอยู่นะครับ และรุ่งเรืองไปตลอดเลยนะครับแม้ว่าจอมมารจะเรืองอำนาจมันรุ่งเรืองไปจนถึงตอนไปขุดเจอบัลล็อกนั่นแหละฉะนั้นแน่นอนตรงนี้ไม่ติดนะครับเราจะได้เห็นคาซัดดูมนะครับในตอนที่ยังเป็นยุคเจริญรุ่งเรืองอยู่ซึ่งสำหรับแฟนๆคนแคระเนี่ยเชื่อว่าอยากเห็นกันแน่ๆนะครับ แล้วก็ภาพต่อมานะครับอันนี้เป็นภาพของพวกฮอบบิทนะครับซึ่งอันดับแรกก่อนต้องบอกนะครับว่าฮอบบิทที่จะปรากฏใน Ring of Power เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเขียนเพิ่มขึ้นมาแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องมาจากว่าในยุคที่สองนะครับไม่มีเรื่องราวของฮอบบิท กว่าฮอบบิทจะปรากฏขึ้นในเรื่องก็เป็นตอนที่เซารอนถูกตัดแหวนไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าในนิยายเขาบอกว่ากว่าจะมีคนไปพบฮอบบิทเนี่ยเขาก็อยู่ที่ทางตอนเหนือของลุ่มน้ำอันดูอินมาหลายชั่วอายุคนแล้ว กว่าจะไปพบว่ามันอยู่ที่นั่นฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าอิงจากต้นฉบับไม่มีเรื่องราวของฮอบบิทใน Ring of Power แน่ๆนะครับกว่าฮอบบิทจะมาก็เป็นช่วงกลางยุคที่สามแล้วแต่ Ring of Power เนี่ยเรื่องราวมันจะต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคที่สองฉะนั้นฮอบบิทในนี้เนี่ยสร้างเรื่องราวใหม่แน่ๆซึ่งโอเคแหละอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยฮอบบิทมันเพิ่งไปพบตอนนั้นไงแต่มันอาจจะมีมานานแล้วแต่ไม่มีใครเห็นไง อ่ะก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าจะอิงตามต้นฉบับ แต่เชื่อว่ามันจะต้องออกมาปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านแน่ๆฉะนั้นยังไงไม่ตรงต้นฉบับแน่ๆแต่แต่เคสเนี่ยยักษ์ว่ายักษ์ไม่ติดนะเพราะว่าถ้าจะทำ Lord of the Ring นะครับ ตัวเอกหนึ่งมันคือ Hobbit อะ ถ้าทำ Ring of Power แล้วไม่มี Hobbit แม้ว่ามันจะตรงตามฉบับนิยายเนี่ยมันก็อาจจะดูแห้งๆไปนิดนึงเพราะว่าแฟนๆส่วนมากก็เป็นแฟนๆหนังเขาก็ติดภาพ Hobbit ฉะนั้นตรงนี้เข้าใจได้ถ้าเขาจะสร้างขึ้นเพียงแต่ว่ายังไงก็ขอว่าอย่ากระทบกระเทือนนะครับโครงเรื่องหลักมากจนเกินไปจนจนเรื่องมันเพี้ยนไปหมดอันนั้นก็ไม่ไหวนะ อีกอันนึงที่หลายคนตกใจนะครับก็คือ Hobbit ผิวดำอันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมันไม่มีนะถึงเขาจะไม่ได้ระบุสีผิวฮอบบิทแบบ ชัดเจนเปี้ยๆในฉบับนิยายนะครับแต่ว่ามันมันไม่เคยมีการกล่าวถึงฮอบบิทไม่ว่าจะเป็นเผ่าฮาฟุตนะครับเผ่าฟโลไฮหรือว่าตัวว่ามีพวกไหนเนี่ยเป็นฮอบบิทผิวดำไม่มีนะครับฉะนั้นโอเคแหละถ้าจะทำให้มันมีก็ อ่ะก็ได้นะก็ยังไม่ติดถ้ามันไม่ใช่ตัวละครหลักนะไหนๆก็จะต้องเขียนเรื่องฮอบบิทเพิ่มมาแล้วจะเอาฮอบบิทดำเข้ามาก็ ก็ก็ไม่ว่าแหละนะ ในนะครับคำสัมภาษณ์ที่เขาตัดมาก็จะมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่า we are the traditional Tolkien little guy พวกเราเนี่ยเป็นคนตัวเล็กตามแบบฉบับของโทเคียนเลย เหรอ ฮอบบิทผิวดำไม่น่าใช่ เธออาจจะพูดถึงตัวเองก็ได้นะครับเพราะนี่คือคำสัมภาษณ์ของนักแสดงส่วนอื่นนะครับที่มีคนติงๆว่าเอ๊ะไอใบไม้ไอพวกชุดอะไรพวกนี้มันมันใช่เหรอใช่ฮอบบิทเหรอ ก็ตรงนี้ไม่ติดเหมือนกันนะครับจริงๆจริงๆมันมีอีกรูปหนึ่งที่ยักษ์หามาได้นะครับอ่ะคือรูปนี้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าฮอบบิทก็จะแต่งชุดแบบ มอซอมอซอหน่อยนะครับมีใบไม้ประดับอะไรอยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นยุคแรกของฮอบบิทเป็นช่วงเริ่มต้นอารยธรรมแล้วในตอนนั้นอารยธรรมของฮอบบิทมันไม่ได้รุ่งเรืองเท่าเอลฟ์หรือมนุษย์นะครับเพราะว่าเอลฟ์มนุษย์คนแคระเนี่ยเขาอยู่มาตั้งแต่ยุคที่หนึ่งอย่างที่บอกครับฮอบบิทเอาตามนิยายจริงๆมันยุคที่สามนู่นแต่ก็จะให้มาเร็วขึ้นนะครับมาในยุคที่สองและยังเป็นช่วงเริ่มต้นอารยธรรมก็เลยเป็นใบไม้ใบหญ้าเสื้อผ้าเก่าๆยังเป็นคนเร่ร่อนอพยพอยู่ ก็โอเคตรงนี้พอเข้าใจได้อยู่ที่จะผูกเรื่องมาแล้วกันนะครับก็ อันนี้คือข่าวคราวทั้งหมดที่พอหาได้นอกนั้นเนี่ยตั้งแต่ตัวอย่าง Lord of the Ring ออกมาแล้วกระแสแฟนๆค่อนข้างลบเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีปล่อยข่าวคราวอะไรชัดเจนอีกนะครับชัดที่สุดก็เมื่อเร็วๆนี้ที่มีภาพของพวกออคออกมาซึ่งซึ่งเราก็วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับยังไงก็คาดหวังนะครับซีรีส์เรื่องนี้ มาถึงเนี่ยครับแม้ว่าเห็นตัวอย่างแล้วไม่ค่อย happy นะครับแต่ว่ายังไงวันที่สองเนี่ยยักษ์ก็คงจะต้องดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังแน่ๆดูแล้วชมดูแล้วด่าว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ว่าเราก็ยังคงคาดหวังนะให้มันออกมาอย่างน้อยขอให้มันสนุกละกันถึงเราจะคาดหวังความเคารพต้นฉบับในตัวเขามากเท่าฉบับของปีเตอร์แจ็กสันไม่ได้แต่ว่า ขอให้สนุกละกันขอให้มีเหตุผลละกันในการเล่าเรื่องนะครับจะให้เป็นอย่างที่คุณอยากทำยังไงก็ได้ออกตัวเล็กออกตัวผอมฮอบบิทดำฮอบบิทมาเร็วยังไงก็ได้แต่ว่าขอเหตุผลรองรับนะครับที่ที่มันพอรับได้เข้าใจได้ในเนื้อเรื่องละกันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวคราวนะครับของ Lord of the Rings Version Series นะครับหรือว่าอีกชื่อก็คือ Ring of Power ที่เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับเดี๋ยวในอนาคตถ้ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังอีกละกันนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยถ้าใครไม่เคยกด subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งครับเป็นพระคุณอย่างสูงกดครั้งเดียวพอนะครับไม่ต้องกดสองครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น subscribe หรือว่าไลค์นะครับเคยกดไปแล้วก็ไม่ต้องกดอีกแล้วนะครับปล่อยไว้อย่างนั้นลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ